หนึ่งพันสองร้อยสิบสอง สกาวาทีถามว่า กามคุณห้าเท่านั้น เป็นกามธาตุหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า กามคุณเป็นภพ เป็นคติ เป็นสัตตาวาส เป็นสงสาร เป็นกำเนิด เป็นวิญญาณฐิติ เป็นการได้อัตภาพหรือ ปรวาทีตอบว่าไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง สกาวาทีถามว่า กรรมอันยังสัตว์ให้เข้าถึงกามคุณ มีอยู่หรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง สกาวาทีถามว่า สัตว์ผู้เข้าถึงกามคุณมีอยู่หรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง สกาวาทีถามว่า สัตว์ทั้งหลายเกิดอยู่ แก่อยู่ ตายอยู่ จุติอยู่ อุปบัติอยู่ในกามคุณหรือ ปรวาทีตอบว่าไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง สกาวาทีถามว่า รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ มีอยู่ในกามคุณหรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง สกาวาทีถามว่า กามคุณเป็นปัญจโวการภพหรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง สกาวาทีถามว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลาย ย่อมอุบัติขึ้น พระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลาย ย่อมอุบัติขึ้น คู่พระสาวก ย่อมอุบัติขึ้นในกามคุณหรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น สกาวาทีถามว่า กามธาตุเป็นภพ เป็นคติ เป็นสัตตาวาส เป็นสงสาร เป็นกำเนิด เป็นวิญญาณฐิติ เป็นการได้อัตภาพหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า กามคุณเป็นภพ เป็นคติ เป็นสัตตาวาส เป็นสงสาร เป็นกำเนิด เป็นวิญญาณฐิติ เป็นการได้อัตภาพหรือ ปรวาทีตอบว่าไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง สกาวาทีถามว่า กรรมอันยังสัตว์ให้เข้าถึงกามธาตุ มีอยู่หรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า กรรมอันยังสัตว์ให้เข้าถึงกามคุณมีอยู่หรือ ปรวาทีตอบว่าไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง สกาวาทีถามว่า สัตว์ผู้เข้าถึงกามธาตุมีอยู่หรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า สัตว์ผู้เข้าถึงกามคุณมีอยู่หรือ ปรวาทีตอบว่าไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง สกาวาทีถามว่า สัตว์ทั้งหลายเกิดอยู่ แก่อยู่ ตายอยู่ จุติอยู่ อุปบัติอยู่ในกามธาตุหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า สัตว์ทั้งหลายเกิดอยู่ แก่อยู่ ตายอยู่ จุติอยู่ อุปบัติอยู่ในกามคุณหรือ ปรวาทีตอบว่าไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง สกาวาทีถามว่า รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ มีอยู่ในกามธาตุหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ มีอยู่ในกามคุณหรือ ปรวาทีตอบว่าไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง สกาวาทีถามว่า กามธาตุเป็นปัญจโวการภพหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า กามคุณเป็นปัญจโวการภพหรือ ปรวาทีตอบว่าไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง สกาวาทีถามว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลายย่อมอุบัติขึ้น พระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายย่อมอุบัติขึ้น คู่พระสาวกย่อมอุบัติขึ้นในกามธาตุหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลายย่อมอุบัติขึ้น พระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายย่อมอุบัติขึ้น คู่พระสาวกย่อมอุบัติขึ้นในกามคุณหรือ พระวาทีตอบว่าไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง หนึ่งพันสองร้อยสิบสาม พระวาทีถามว่าไม่พึงกล่าวว่ากามคุณห้าเท่านั้นเป็นกามธาตุหรือ สกาวาทีตอบว่าถูกแล้ว ปรวาทีถามว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ว่า ภิกษุทั้งหลาย กามคุณนี้ห้าอย่าง ห้าอย่างเป็นไฉน รูปที่พึงรู้แจ้งทางตา ที่น่าปรารถนา น่าใคร่ น่าพอใจ น่ารัก ประกอบด้วยกาม เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัด เสียง ที่พึงรู้แจ้งทางหู ละถึง กลิ่น ที่พึงรู้แจ้งทางจมูก ละถึง รส ที่พึงรู้แจ้งทางลิ้น ละถึง โผฏฐัพพะ ที่พึงรู้แจ้งทางกาย ที่น่าปรารถนา น่าใคร่ น่าพอใจ น่ารัก ประกอบด้วยกาม เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัด ภิกษุทั้งหลาย กามคุณห้าอย่างนี้แล ดังนี้ เป็นสูตรที่มีอยู่จริง มิใช่หรือ สกาวาทีตอบว่าถูกแล้ว ปรวาทีกล่าวว่า ถ้าอย่างนั้น กามคุณห้าเท่านั้น ก็เป็นกามธาตุนะสิ กามคุณกถา จบ